อีพอยแม่ฝึกน้ำหอมครับ แกถ้าเป็นสโตรกป่วยแล้วผู้ผู้ฝึกสิมีความผิด
สามสองหก
ผู้บังคับบัญชากับสิมีความผิดนำ
สุรพงษ์โคตร
อ้าวดูแลลูกหลานพี่น้องโอ้
วิชัย สุรพงษ์โคตรวิชัย
ว่ามันใครในหิน การทำโทษลงท่าน กระดันพื้นแลนซิทอัพไปสิ
สามสองสี่ ยะสิกรสิทธิจันดา
นะครับบ่มีตบตี บ่มีแล้วนะครับของทัพบกยุคใหม่โอ้ยเป็นทหาร ย่านลูกอีฉันลำบาก เพิ่นว่าเนาะอยู่บ้านอยู่ซองแม่กับปั้นเสือปั้นผ้าให้รีดผ้ารีดแพร่ให้หมดทุกอย่าง
สามสองแปดธรรมรงค์สงแรง
<laughs> แม่นบ่แม่เนาะ เดี๋ยวความหักลูกเฮาอ๋อบ่อยากให้ลูกลำบาก ผู้ใดเกเรแน่ก็ มาปรับนิสัยใหม่ นะครับเนาะ
สามสองเก้าณัฐวุฒิแหวนแพรแสง
จาก เคยบ่เคยไหว้พ่อแม่บ่เคยหอมแก้มพ่อแม่ ไปสิได้กราบเท่าพ่อแม่นี่ล่ะ เพราะว่าเขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เพื่อนให้เพื่อนเป็นคนดี
สามสามศูนย์ณัฐรินทร์สาราลอย
นะครับ สำหรับที่ตรวจเลือก
สามสามหนึ่ง
ก็คือกองพันทหารชัก
ราชศักดิ์ทอง
มหาราชที่หกค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าสรโลก
สาย
อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดใกล้ๆเนาะใกล้ๆกันในละนะครับบ้านมั่นคง
สาม สามสามสามพัน พัชรวิทย์
บ้านหนองสะพังบ้านโนนราศีถนนขาดนี่นะครับ ลูกหลานพี่น้องนี่ล่ะ มาซอยพี่ซอยน้องเนาะ
สามสาม
มันอยู่ไสล่ะ
บางปีก็ไปตำบลพบ
สี่ นรวิทย์
ไล่อยู่ไส
งาม
สิงห์
อากีตามที่เนาะ
ไล่อยู่ไส
บัว
อำเภอโกสุมพิสัยเฮานี่นะครับ
เออ
ฝึกลูกหลานให้พี่น้องเป็นทหารจิตอาสา
เออเขาขามเนาะผู้ใดเขาขามเขาว่ากันขามเขาสิให้ไปตอนบ่าย
ซอยพี่ซอยน้อง เนี่ย ประสบภัยพิบัติต่างๆ
สามสามห้า
<laughs> เออเออ ฟังดีๆมัน
สิทธิพงษ์คำดี
เออเงินเออเอออยู่เลย <laughs>
บนเนาะมือนี้เข้าตำบลด้วยกันครับตำบลขวาวไร่ ตำบล
แม่นั่งแม่นั่งอยู่ไสล่ะ
หนองบอนบ่
สามสาม
ตำบลแท่ง
ธีรวัฒน์คำจี
แม่นั่งอยู่ไสล่ะ
ตำบลเขื่อน
เดี๋ยวสิไปไปซื้อปลาแดกกับเป็นปลา
แง่ใต้
เอาไว้อัน
ยางท่าแจ้ง
สามสามเจ็ดพงศธรกาจา
นะครับ หมู่บ้านกับมือหนึ่งมือนี้อีกมือหนึ่งมือของโกสุมพิสัยของเฮานะครับ
กินน้ำมาพูดถึง
ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนอบเอา
สามสาม
มาครับมามาเมือง
แต่
แปด
บรรยากาศ
ว่าใจเขาบ่ฮ้อนก็เป็นหยังเนาะแม่เนาะ
การเกณฑ์ทหาร
สี่แสนโชค
นะครับ
อยู่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเนี่ย
ใจเขาบ่ฮ้อน หาห่มหาหยังต้นเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเป็นกำลังใจลูกหลานก็ดี ครับ
สามสามเก้าณัฐนัยภูพันนา
นี่นะพ่อแม่เป็นพ่อของบุตรเป็นว่าเป็นห่วงลูก มาให้กำลังใจลูก
สามสี่ศูนย์ ชัยอนันต์แสงสว่าง
นะครับเนาะ
สามสี่หนึ่งนันทการอารี
เดี๋ยวจะมากับหูดอกว่าคนเจียวจะคนเนาะ นะครับเอามาลุ้นกัน เฮ้ย ให้พี่น้องมาเบิ่งเด้อนะครับมาเบิ่งว่านี่แหละครับสิทธิต่างๆลูกหลานเขาจะได้รับนี่ พอดีมันมีแต่แนวดีๆ เนาะ ก่อนเขาสิได้ตัดสินใจสมัครเนาะโดยเฉพาะลูกหลานเขามีคุณวุฒิ การศึกษาครับ ว่ามีคุณวุฒิของทัพบกเพิ่นก็มีโครงการการศึกษา นอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัยกศนแต่ว่าสมมือเขาเปลี่ยนชื่อไม่เป็นกสล นะครับเนาะ ศูนย์การเรียนรู้นะครับ
ต่อไป
ในค่ายเฮ้าเพิ่นกับผ้าลูกหลานสมัคร
สามสี่สองครับปรเมศ
สมัครทุกคนครับก็สมัครก็บังคับ
สายสุทธิ มายังเจ็ดสี่สี่มายัง
เพราะว่าอยากให้รับวุฒิการศึกษาจบป
ปรเมศ
หกให้เรียนจบป สามจบป สามก็ต่อป หกจนจบครับกศนเนาะ นะครับในระหว่างฝึก เข้า
สามสี่สามอันทิวาพิมพ์จำปา
นะครับ ให้ลูกหลานพี่น้องฝึกอบรมวิชาชีพ
อันทิวาพิมพ์จำปา
ล่าสุดครับข่าวล่าสุดนี่รัฐมนตรีกลาโหมท่านแสงนี่ ไปเห็นเอบูอยู่กับบริษัทเพื่อเจริญโภคภัณฑ์ ในข่าวเนาะ
สามสี่สี่ปฐมพงศ์
ถ้าผู้ใดติดตามข่าวสารที่เห็นเนี่ย
ศรีบุญแสง
เพื่อเสียววิชาชีพเอาลูกหลานพี่น้องไปทำงานหลังปลดกองประจำการแล้ว บริษัทเสื้อซีพี อันเจ้าสัว เนาะครับ
สามสี่สี่ปฐมพงศ์สาสิทธิ์ สามสี่ห้าเดี๋ยวไปครับ สามสี่ห้าณัฐวุฒิจันทะ จันทะสุระ ของเราพอหาผู้ชาย สามสี่หกบัณฑิต เขื่อนวิจัย สี่สี่ สามสี่เจ็ดกิติศักดิ์เนตรภักดี กิติศักดิ์เนตรภักดี มาแล้วครับกิติศักดิ์เนตรภักดี สามสี่แปด ธีรศักดิ์ คำรังสี ธีรศักดิ์คำรังสี เดี๋ยวธีรศักดิ์แล้ว กิตติศักดิ์คำพักดีมายังครับ กิตติศักดิ์เรียกพักดี ก็ประถมครับ
อ๋อแม่เอ้ยนี่แหละครับเห็นบ่ เพิ่นเห็นลูกใต้เพิ่นหุ่นดีเพิ่นได้ให้ลูกสมัครครับ ลูกเพิ่นจบม หก สมัครได้เพียงปีเดียวตบมือให้เพิ่นได้ไหม เห็นบ่
เป็น
ใบแดงเขาก็สิลดลงบัด
คณะกรรมการยอมเรียกชื่อนะครับ
เพิ่นสมัครแล้วเด้อตำบลโพนงามผู้หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งห้า ธนยศ
นี่นะครับ
ศรีนาม
หมู่เดี๋ยวหมู่หมู่พ่อเพิ่นก็ว่าหมู่พ่อเพิ่นสมัครอีกเพราะว่าลูกชายเพิ่นจบม หก
หนึ่งหนึ่ง
ที่จะไปต่อในสายอาชีพทหารเฮาเนาะ
ธนศักดิ์ ชา
นะครับลูกกิน
หนึ่งสองศูนย์วิวัฒน์ทองสิริ
เนาะ ถ้าลูกก็ได้กิน นะครับแต่ว่าสมือ ลูกหลาน ลูกแต่แต่ละสองคน นะครับ ประชากรสมือนี่หายากแล้ว นะครับเนาะ ที่เป็นเผ่าสูงวัย เสียเป็นส่วนใหญ่แค่นั้นแล้ว ผลิตลูกผลิตหลานช่วยกัน นะครับเนาะเพื่อประเทศชาติของเรา เนาะ นะครับสมัยก่อนผู้ใดลูกหลานได้รับโล่เด้รับโล่รางวัลจาก
หนึ่งสองสองชลทิศ รักเสียจิต หนึ่งสองสามเมติเต หาทะเล หนึ่งสองห้าวรวิทย์เอกแขก